ขอกราบ สวัสดีพี่น้องนะครับชาวบ้านหนองคะนาและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติ ให้เป็นผู้มีเกียรติ มานั่งดูแต่ ความรู้มันอยู่ มันทนไม่ได้ที่จะต้อง แสดงออกมาเขาบอกว่าความรู้ยิ่งใช้ยิ่งเจริญงอกงาม ถ้าผมไม่พูดวันนี้ผมก็ลืมแล้วผมจะเก็บไว้ทำไม นะครับคือเรามีโอกาสเราก็ สามารถที่ถ่ายทอดเพื่อเรากันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน เมื่อสักครู่ผมพูดถึงเรื่องของปัจจัยสี่ที่เปลี่ยนไป นะครับแต่ก่อนเป็นอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรควันนี้เรามีหมดแล้วครับ ถูกไหมครับ เรามีหมดแล้วนะครับแต่ความจำเป็นนะครับของพวกเราที่มันเปลี่ยนไปก็คือ สภาพต่างๆที่เกิดขึ้นผมเลย ยกตัวอย่างให้ เป็นทฤษฎีตัวหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาผมกำลังจะเขียนหนังสือนี้ขึ้นมาว่า นะครับ ปัจจัยสี่ที่เปลี่ยนไปก็คือหนึ่งดิน น้ำลม ไฟ จำเป็นไหมครับ
จำเป็นค่ะ
จำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าอะไรครับหนึ่งถ้าดินเราไม่ดี เราก็ไม่สามารถที่จะผลิตอาหารผลิต เครื่องนุ่งห่มผลิตยารักษาโรคได้ นะครับเพราะฉะนั้นดินของเราจะต้องมีคุณภาพที่สมบูรณ์และดีเหมือนที่ท่านนายอำเภอพูดเมื่อสักครู่ นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้ว่าบำรุงดินยังไงน้ำนะครับ ทำไมต้องมีน้ำวันนี้น้ำของเราประสบปัญหาก็คือว่า มันไม่เพียงพอ นะครับกับการใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอุปโภคบริโภคการ ทำนาอย่างเงี้ยเราต้องรออะไรรอน้ำใช่ไหม ทำไม นะครับการจัดการระบบน้ำของพวกเราถึงไม่ดีเดี๋ยวจะมีวิธีให้ฟัง จะบอกวิธีว่าทำไมเราเอาน้ำมาจากไหน นะครับ ลม ไหนใคร ไม่หายใจบ้างยกมือ ลมจำเป็นไหมครับ
จำเป็นค่ะ
มันจำเป็นถือว่าเป็นขั้นสูงสุดที่ทำไปว่าลมมีความจำเป็น ไฟ จำเป็นไหม
จำเป็นค่ะ
ไฟในที่นี้นะครับมันมีความจำเป็นสูงสุดก็คือเขาพูดเป็นเรื่องของพลังงาน ไฟฟ้าไม่มีเราอยู่ได้ แก๊สหุงต้มไม่มีเราอยู่ได้ไหม
อยู่ได้
ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือการจัดการว่าถ้าเราไม่มีพลังงาน เราอยู่ไม่ได้ นะครับเอาละครับ เรามาดู นะครับมาฟังกันดูว่าทำไมเราต้องทำดินให้สมบูรณ์ ผมพูดครั้งที่แล้วว่าดินมีความสำคัญมากเพื่อการผลิตอาหารนายอำเภอก็บอกเราว่าถ้า ดินเราไม่ดี พืชผลทางการเกษตรเราก็ ไม่เจริญเติบโตได้เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นดินที่ มีความสำคัญวันนี้นะครับ เราพูดถึงปุ๋ยตอนเช้านะครับว่า นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะแสดงกลให้ดู นะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่ใบกระท่อมนะ บางคนคิดว่าใบกระท่อมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพูดให้เราฟังว่าปุ๋ยที่เราใช้มันมีธาตุอาหารอะไรบ้าง N P K 16 16 8 คืออะไรครับ มี N เท่าไหร่ N คืออะไร ไนโตรเจน นะครับ P คืออะไร ฟอสฟอรัส K คืออะไร โพแทสเซียมโอ้ยบางคนบ่ฮู้แล้ว16 16 8เอาเลย4600จักมียังแน่ใส่แล้วมันเขียวหมดว่ะ ท่านบอกท่านคิดดีๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับว่า ธาตุอาหาร NPK N บำรุงอะไร N ใบ P คืออะไรบำรุงอะไร ดอก K คืออะไร ผล ท่องเลยนะครับใบดอกผล NPK ใบดอกผล4600บำรุงอะไร ใบ สิกินใบบ่เข้านะ เราเข้าใจผิดมาตลอดว่า ข้าว ฟังไว้นะครับข้าวมันเป็นพืชที่จะต้องเจริญเติบโตเพราะฉะนั้น พวกเราขอแค่ให้มันเขียวก็สบายใจแล้ว มันไม่ใช่มันผิดครับ ให้แต่ไม่มันเขียวนี่ก็ดีใจแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ ข้าวเป็นพืชที่ต้องมีผลใช่ไหมเราต้องเริ่มบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ NPK เลย16 16 8 16 8 8แต่ถ้า4600เป็นอะไรครับ เป็นยูเรียเป็นใบอย่างเดียวครับกินใบบ่เจ้าเขา เห็นง่วงกินบ่เพราะฉะนั้น เปลี่ยนกระบวนความคิด นะครับข้าวมันจะต้องเริ่มต้นจากการบำรุงที่มีธาตุอาหาร NPK ธาตุอาหารหลัก NPK ในกระสอบธาตุอาหารหลัก นะครับ ผมจะบอกว่า4600นี่ นะครับเขาคิดมาจากอะไรครับ คิดมาจาก100กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวที่เราปุ๋ยที่เราซื้อมานี่มันกี่กิโลกรัม50นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในกระสอบนั้นมียูเรียแค่ 23% เท่านั้น เขาคิดจาก100กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจที่ทำให้ ดินของเราเนี่ยไม่ดี ต่างๆหรือปุ๋ยมันราคาแพงขึ้นนี่ผมพูดไปแล้วนะครับเคล็ดลับเมื่อกี้นะครับฟังนะครับ อย่าไปซื้อ มาในกระสอบที่แพงมากเกินไปเราไม่คุ้มหรอกครับ ทฤษฎีตัวหนึ่งเราเคยเห็นที่ดินของนายทุน ว่างเปล่าไหมที่เขา